สวัสดีครับผม ช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlCAL ครับ เนี่ย เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ เดินทางมาถึงกันแล้ว
โอ้ย มาแต่วาน
พักอยู่ที่ไหน
นอนเทิงอัศจรรย์
โอ้โห มันเป็นตาเงือดแต่นอนเทิงอัศจรรย์มานี่แม่
เอ้า บ่ธรรมดาเนาะ
นอนอยู่อัศจรรย์แม่ โอ้โธ่ โธ่ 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 น้ำมันไหนครับนี่บ่ เอาอยู่ครับแม่ เอาก็ได้ เอาโอวัลตินดีกว่าไหม เออ เอากาแฟก็ได้ โอวัลตินก็ได้ครับ นี่ครับ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อแลงนี่ครับ พี่น้องพบพ้อ ฉากยังขึ้นไม่หมดเลย ยังเหลืออีกครับ ยังเหลืออีกครับ จะอยู่ประมาณตรงกลางๆ ครับ โอ้ ครับ ความงามใหม่หมดเลยครับ เครื่องเสียงใหม่ เครื่องเสียงใหม่ ไฟใหม่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมด นี่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ พ้อพี่พ้อน้องมื้อแลงครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรีครับ พี่น้องมาเป็นกำลังใจเด้อมื้อแลงครับผม ฝากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ มื้อแลงนี่ครับ ม่วนกันเต็มที่ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรถแห่จะลงมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมื่อเช้าเทสเสียงแล้วระบบสั่นสะเทือนทั้งตัวเลยครับ
โอ้โห สั่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ของใหม่ก็อย่างนี้แหละ
แล้วรอฟังตรงนี้อีกชุดครับ กำลังติดตั้ง
อันนั้นก็ของใหม่
นะ อันนี้ก็ใหม่ อันนี้ก็ใหม่
ระบบเสียงมาใหม่เลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่เลยครับ อเมเจอร์บวก โอ้โห ชอช้างมิวสิก เสียงเบสอัดแน่นตึกๆ อัดแน่นเลย อัดแน่นเลยครับ ครับผม แม่จะออกไปไส
กลับ มันบ่ทันมา มัน 5 โมง มันนัด 5 โมง
เออ
มันนัดบ่าย มันบ่เสด็จง่ายหรอกมัน มันว่าต้นหยังวะ มันว่าต้นหยังวะ
ไหน
อิหยังของมันว่า
ต้นโพธิ์บ่ คือต้นหยัง
แม่น
ต้นอิหยังวะ
มันว่าต้นหยังบ่ายโมง
อ๋อ ต้นสะคามคือต้นหยังวะน่ะ
ต้นสะแบงอิหยัง
แม่นต้นสะแบงอยู่บ่นั่น
จักแล้วมันว่า
โอ้ บ่น่าแม่น ต้นหางนกยูงบ่ คือต้นหยัง
มันว่าสะแบง สะแบง มันหั่นสิมารถแห่ไง
เอารถแห่ก็เล่นอยู่นี่แหละ
ก็นั่นแหละ มันสิมา มันสิขนของมา
แม่โทรหาแกไป
บ่ มันโทรมาแล้ว ของอยู่ในรถเต็มอยู่ของมัน เอามาแต่บ้าน
แล้วจาก 7 โมงเช้าเหรอ
บ้านไผบ้านมัน
โอ้ย นอนเถอะ
นอนก่อน
นอนเถอะ
แม่สั่งแล้วยัง
ผมเอาน้ำแดง
อ้าว พวกเจ้าสั่งเอา ข่อยกลับก่อน
เนี่ย
ไปเบิ่งมันทางนั้น
เอาสั่งเอา
ผมสั่งแล้วน้ำแดง
เออ งั้นถือตังค์ไว้ สั่งให้ผมเอา ผมเอาอะไรดี ผมเอาโอวัลตินก็ได้ โอวัลติน โอวัลตินเย็นให้ผมก็ได้ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศ โอ้โห เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ อุปาด LED ข่อยป่วย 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 ข่อยป่วยแสง LED อะไรครับ อะไรลอโซ่ <laughs> ครับผม นี่ อันนี้เวทีสาวน้อยครับ โอ้โห มาดูเสียงเบสกันครับพี่น้อง มาเบิ่งระบบเสียงเบสจาก ช.ช้างมิวสิก โอ้โห มาใหม่ พี่น้อง พี่น้อง ปาด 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 ช.ช้างมิวสิก บุย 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 ปาก 21 พี่น้อง เว้ย สัมผัสใกล้ๆ กันเลยครับ ระบบเสียงเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดี้ยแท้อันนี้เอา ปาด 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 ช.ช้างมิวสิก พี่น้อง ดอกใหม่ๆ บุ้ย
เขาอุตส่าห์ซื้อให้ตั้ง 59 บาท
เมื่อเช้านี่ได้ยินแต่เสียงบุบบับบุบบับบุบบับ
ยังไม่ได้นอนแต่เมื่อคืน
เหรอ ยังไม่ได้นอน
ชื่อว่าหยังก่อน พ่อหลอดลำเพลิน Official
แม่นครับ
สำหรับกินไว้
จากใคร
จากพ่อหลอด
พ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ
พ่อหลอดทุกอำเภอ
อะไรทุกอำเภอ
เนี่ย
โอ้เนาะ ยกเลิกดีไหมนี่ โอ้
ขอบคุณสำหรับพ่อหลอดนะครับ
เอาจับกล้องไว้ให้แน่ จับกล้องไว้ให้แน่
บอกพี่น้องนะครับเด้อ
บอกว่า
มื้อแลงให้ผู้ใดบ่ได้มาสัมผัสกับตัวน่ะ
สัมผัส สัมผัส
สัมผัสนั่นล่ะ
สัมผัสจะได้เด้
สัมผัสกับตัวน่ะสิบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเกิดอิหยังขึ้น
เออ
ผมจะบอกคำเดียวว่าเครื่องเสียงสุดยอด
เออ เอ็มร้อยจักคน
10 คนพอดีครับ
10 คนพอดี
ขวดละจักบาท
10 อันนี้ 12 บาท
เอ็มร้อยก็ 12 บาท
120
ขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณสำหรับพ่อหลอด
ครับผม
สนับสนุนเอ็มร้อยให้
โออิชิแล้วเนี่ย
ใส่โออิชิ เปิดให้แน่ โอ้ย บ่ทันแล้วติเวทีนั่น
อันนั้นเขาเจ้าสิตั้งตู้ลำโพงครับ
เด้ เอา เขาเจ้าบ่ได้ใส่เฮาคือเฮาติ
บ่ครับ
อ่ะ เอาปูสาดแล้ว เอฟซีมาแล้ว มาตรฐานเครื่องเสียงสาวน้อย พี่น้องผู้ใดบ่ได้มาเสียใจเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ได้มาเสียใจ และก็ปีต่อไประบบเสียงครับ โอ้ย มาหือมาครับ มาหือมา มาหือมา ตอนนี้รถแห่รอแล้วครับ รถแห่มารอแล้ว สาวน้อยเต้ยสะเดิด บ่าย 3 โมงครับ ขายตั๋ว บ่าย 3 โมงนี้เตรียมตัวขายตั๋วแล้วครับ เนี่ย สุดยอดอลังการครับ อันนี้เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นั่นจะเป็นของลำเพลินโชว์ ประชันกันมื้อแลงนี่ ปาด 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 คุณแม่บ้านอยู่ไสน้อนี่เนาะ ปะโถ
LA
บ้านอยู่ LA อ๋อ แสดงว่ามานำนางเอก LA มาแม่นบ่ นางเอกทาง LA สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> ที่ตัวมาก่อนจะได้เปรียบเด้ มาก่อนจะได้เปรียบ โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่หลอดกับปันลาวว่าง ลาวยากคือหยังเนี่ย ยากย่างอยู่เพราะบัดนี้ล่ะ บ่าย 3 นี่ก็รถแห่บึ้มบั้มบึ้มบั้มตัวเนี่ย เปิดขายบัตรบ่าย 3 ครับ 3 โมง บ่าย 3 โมงขายบัตร ขายบัตรแล้วก็เริ่มเล่นเลย รถแห่เมี้ยนเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ <laughs> ปาด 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 ปาด
เพิ่นขายหมดแล้ว รถจอดไปขายหมด
เออ เอาไว้นั่นละ เนี่ย ผู้นี้คือปูจังซี่อันนี้ เพิ่นคือปูบ่คือหมู่อันนี้ <laughs> อันนี้เป็นต้นเงิน อันนี้เป็นต้นเงินสร้างห้องน้ำแม่นบ่ครับเนี่ย
มา มาเนี่ยครับ นี่ครับ ร่วมสมทบทุนครับพี่น้องครับ
โอ้
พ่อหลอดช่วยทำบุญนี่ครับ นี่
มีเงินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ช่วย ก็เรียก FC
เอาเรียก FC
เดี๋ยว
เออ
ซองเรามาให้ต่างหาก
โอ้ เมื่อคืนนี้ใส่แล้วนี่
ไม่เป็นไร
นั่นต้นเมื่อคืนนี่บ่
ครับ ต้นเดียวกันครับ
อ๋อ นี่ครับพี่น้อง ร่วมกันสร้างห้องน้ำ วัดหยังก่อน
มานี่ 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 นี่ ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำ
ร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำเพื่อสมทบทุน
ครับ
ร่วมสมบุญ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์ กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ทอดถวาย ณ วัดโนนอ้อมแก้ว ครับ บ้านแพง พี่น้องครับ บัดที่นี่ฟัง สิเว้าสู่พี่น้องฟังบัดนี้เนาะ
ครับ
การที่สร้างห้องน้ำนี่เป็นอานิสงส์เป็นกุศลมากมาย
แม่น
คนเฮาปวด
มันต้องเว้านี่
เดี๋ยว คนเฮาปวดขี้ปวดเยี่ยวแม่นบ่
ครับ
คนเฮาปวดถ่ายนี่ทรมานบ่
ครับ
พี่น้องทรมานบ่ ปวดคักๆนี่หาหม่องถ่ายบ่ หม่องปล่อยบ่มี
จากคุณถาวร เวลา 11 นาฬิกา 22 นาที ร่วมทำบุญ 100 คะแนน โอ้
ครับผม
อนุโมทนาบุญนำ
อนุโมทนาบุญเด้อครับเด้อ นี่ ให้คิดว่าเวลาเรามีทุกข์ ทุกข์อะไรก็มันบ่คือทุกข์ ขออนุญาตเนาะ ใช้คำบ่หยาบๆ ปวดหนักปวดเบาเนี่ย ลำบากทีเดียว
แม่น
ไปไสนอ เฮ้ย ยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งลำบากเลย ครับ เพราะฉะนั้นมีห้องน้ำไว้ในวัดวาอารามครับ สะดวกสบายครับ พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็จะได้สะดวกสบาย
ทำบุญเกี่ยวกับนี่ ทำบุญสร้างห้องน้ำนะ มีทุกข์จะได้หมดทุกข์
ใช่
เป็นความแก้เคล็ดอย่างหนึ่ง พระอาจารย์ท่านเคยบอกไว้
เห็นกับตาเลยล่ะ <laughs> เห็นกับตาเลยล่ะ
เอานี่ นี่ นี่
ครับ
คุณลุงทีร่วมทำบุญครับ 100 คะแนน 11.22 ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณทวินนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ร่วมทำบุญ 11.21
คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณมากครับ